กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพ กระผมสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธ์ สมาชิกวุฒิสภา การพิจารณาวาระรายงานผู้สอบบัญชีและรายงานการเงิน ของสำนักงานศาลยุติธรรม ในวันนี้ ก่อนอื่นผมขอ ชื่นชม สำนักงานศาลยุติธรรม รวมไปถึง ท่านเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรม และท่านประธานศาลฎีกา ว่าได้ดำเนินการ ในเรื่องของฐานะ ทางด้านการเงิน ได้เป็นอย่างดี กล่าวคือสำนักงานศาลยุติธรรม ที่งบการเงินมีรายได้ สองหมื่น หกพัน ล้านบาท มีค่าใช้จ่าย สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท ทำให้มีรายได้ มากกว่าค่าใช้จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท นั้น ถือว่าได้ บริหาร ในเรื่องการเงินการงบประมาณได้เป็นอย่างดี ทั้งๆที่ในงวด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น สำนักงานศาลยุติธรรมได้เปิดที่ทำการศาลเพิ่มขึ้น เจ็ดหน่วย และยกฐานะศาลจังหวัด เพิ่มขึ้น สามหน่วย นอกจากนั้นยังมีการบริหารงาน อย่างอื่นที่ประสบความสำเร็จ ด้วยดี ผมขอตั้งข้อเสนอแนะ และข้อสังเกต ดังต่อไปนี้ ประการแรก ขอเสนอ ให้กระทรวงยุติธรรมเตรียม งบประมาณ เพิ่มเติม เพื่อรองรับ ปริมาณคดี ที่เพิ่มขึ้น จากบทเรียนในอดีต พบว่า หลังเกิด วิกฤต ต้มยำกุ้งและวิกฤตโรคซาร์ จำนวนคดีที่ขึ้นสู่ ศาลแพ่งเพิ่มขึ้น ประมาณร้อยละสิบเก้า และร้อยละยี่สิบสอง ตามลำดับ จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ คาดว่า จะทำให้จำนวนคดี เพิ่มมากขึ้น เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านเลขาธิการสำนักงานยุติธรรม ได้เปิดเผยว่า หลังจากที่คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ได้ออกประกาศเรื่องการบริหารจัดการคดี ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรค ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ศาลชั้นต้นทุกศาล เลื่อนนัดพิจารณาคดี จำนวนกว่า แสน หกหมื่นคดีที่ได้นัดไว้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม โดยให้กำหนดวันนัดใหม่ในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งเป็นการเลื่อนคดีจำนวนมาก ซึ่งคดีที่เลื่อนไปจำนวนมากเหล่านี้ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี งบประมาณรองรับเพิ่มเติม ข้อเสนอแนะและข้อสังเกตประการที่สอง ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมว่า
ท่านสถิตครับ ข้อหนึ่งนี่ท่านขอให้กระทรวงยุติธรรมหรือศาลยุติธรรมครับ
กระทรวงยุติธรรมครับ
นี่ของศาลยุติธรรมที่มาแถลงเนี่ย คงไม่เกี่ยวกันมั้งครับ น่าจะให้ศาลยุติธรรม
ครับครับภายภายใต้การเสนอของเลขาธิการศาลยุติธรรม เสนอ รับปริมาณคดี ประการที่สอง เนื่องจากว่า สำนักงานศาลยุติธรรม ทั้งนี้จากเว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรม ได้ระบุว่าศาลยุติธรรมได้ริเริ่ม นำการเปลี่ยนแปลงศาลยุติธรรมสู่ดิจิทัล เข้ามาพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การสืบคดีออนไลน์ การชำระค่าปรับผ่านร้านสะดวกซื้อ การเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับกรมบังคับคดี และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นต้น ผมขอชื่นชมและขอเสนอแนะเพิ่มเติมในการ พัฒนาศาลยุติธรรมไปสู่ดิจิทัลให้มากขึ้น ดังนี้ เห็นสมควรเสนอให้มีการนำบัตรประชาชนดิจิทัล หรือดิจิทัล ไอ ดี ซึ่งได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสอง เข้ามาใช้ในกระบวนการของศาลยุติธรรม ในการยืนยันตัวบุคคลให้มากขึ้น โดย ดิจิทัล ไอ ดี อาจจะใช้ Biometrics ซึ่งคือลักษณะของมนุษย์ที่สร้างเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล เช่นลักษณะบนใบหน้าดวงตา ลายนิ้วมือ เป็นต้น เสนอให้มีการพัฒนาใช้ดิจิทัลเพื่อรายงานสรุปผลการ รายงานในการพิจารณาคดี โดยการแปลงสัญญาณเสียงพูดเป็นข้อความแบบทันที แล้วสรุปผลเป็นรายงาน จะทำให้ประหยัดเวลา ในการพิจารณาคดีเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ในการพิจารณาคดีเป็นอย่างมาก ขอเสนอเพิ่มเติมให้เพิ่มหน่วยงานในการเชื่อมต่อข้อมูลให้มากกว่าเดิม เพื่อประโยชน์ ในการที่จะให้ประชาชนได้รับบริการแบบจุดเดียว ซึ่งจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของศาลยุติธรรม เสนอให้มีการพิจารณาเสริมความแข็งแกร่งของระบบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เช่นการสร้างความมั่นคงจนกระทั่งได้รับ มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นต้น ประการที่สาม ขอเสนอให้มีการศึกษาเพื่อแยก เป็นศาลเฉพาะทางเกี่ยวกับคดีเทคโนโลยี เนื่องจากรูปแบบการทำธุรกรรมเทคโนโลยี ในทางกฎหมายมีความซับซ้อน และแตกต่างไปจากเดิมมาก เช่นจากกระดาษ เป็นกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ จากลายเซ็น ปากกาเป็นลายเซ็นดิจิทัล จากการซื้อขายหน้าร้านเป็นการซื้อขายออนไลน์ จากการชำระด้วยเงินสด เป็นการชำระโดยผ่านโทรศัพท์ มือถือ จึงทำให้มี ธุรกรรม ทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีจำนวนมาก และส่งผลให้มีข้อพิพาททางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมีจำนวนมาก ด้วยเช่นเดียวกัน จึงขอเสนอให้มีการศึกษาเพื่อแยกคดีเทคโนโลยี เป็นแผนกคดีพิเศษ หรือแยกเป็นศาลเฉพาะทางในอนาคต ทั้งนี้มีตัวอย่างในต่างประเทศ เช่นสหราชอาณาจักรได้มีการจัดตั้งศาลเฉพาะทาง เพื่อระงับข้อพิพาททางไซเบอร์ หรือ Fraud and Cyber Crime Court เพื่อรองรับประเด็นข้อพิพาทในรูปแบบใหม่ และประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้มีการจัดตั้ง ให้มีการ จัดตั้งศาลอินเทอร์เน็ต หรือ Internet Court เพื่อรับพิจารณาข้อพิพาทที่คู่ความทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่นคดีที่เกี่ยวกับ สัญญาอิเล็กทรอนิกส์และการกู้ยืมออนไลน์เป็นต้น ขอบพระคุณครับ